ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมฟิล์มบางใหญ่นะครับวันนี้มีพระพุทธคุณดีหลักร้อยนะครับซึ่ง มีโอกาสนะครับเขี่ยกองเจอได้ตลอดเวลานะครับเวลาท่าน ไปเขี่ยกองพระเครื่องเนี่ยนะครับหรือไปเดินสนามเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะเจอนะเจอบ่อยนะครับอันนี้นะครับเป็นพระนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมนะ นะครับ มีใครตอบได้ไหมนะครับว่าเป็น พิมพ์อะไรนะครับนี่ นะครับ อันนี้คือพระนะครับวัดบางนมโคนะครับ ปี2536นะครับเสา5นะครับรุ่นพุทธภูมินะครับวัดบางนมโคปี2536นะครับด้านหลังเป็นหลังยันเกาะเพชรนะครับรุ่นนี้ไม่ทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับแต่มี พระที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นะครับของหลวงพ่อเลยนะครับมีการนำมาบดใส่นะครับแล้วก็มี พระเก่านะครับเป็นพระกุโบราณนะครับ แล้วก็มีพระหลวงพ่อปานที่แตกหักนะครับทางวัดได้นำมาบดนะครับแล้วก็ สร้างเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นทรงนิยมนะครับทรงครุฑนะครับนี่ ด้านบนเนี่ยจะเป็นพระพุทธนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นครุฑนะครับ มวลสารก็มีข้างต้นดังนี้นะครับ แล้วก็มีการอุดผงนะครับอุดผงวิเศษนะครับตามตำรับของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะครับ จะได้รับการปลุกเสกนะครับโดยหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หลวงพ่อแมนวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็มีเกจิอื่นๆอีกนะครับ รุ่นนี้นะครับด้านบนเนี่ย จะเป็นผงนะครับ จะเป็นผงพุทธคุณนะครับจะเป็นผงหลวงพ่อปานนะครับผสมกับ ผงหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับแล้วก็ ผงวิเศษของหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ น่าเก็บนะครับและน่าห้อยมากนะครับนี่รุ่นนี้นะครับ เห็นไหมสายเสกนะครับวิบวิบวิบเนี่ยนะครับสายเสกนะครับนี่ นะครับ แต่ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ จะเขียนว่าสู่พุทธภูมินะครับ วัดบางนมโคหลังปียันเกาะเพชรนะครับมีพศด้านล่างนะจะมี2พิมพ์นะครับเป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผู้หญิงเหมาะห้อยมากนะครับนี่ ขนาดพอดีมือนะครับ หน้าห้อยนะครับนี่ ผู้หญิงห้อยดีเด็กห้อยได้ราคาหลักร้อยนะครับหวานเจี๊ยบ